ถ่ายรูปอ่ะ อันนี้ออกกัน
เขิน
นี่ ถ่ายรูปแล้วมัดแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ย มันก็ จะหวัดดีก่อนเร็ว สวัสดีครับ เปิดกล้องมาเลยยิ้มก่อนยิ้มก่อน ไหนส่งเสียงให้ป้าส้มหน่อยพี่ส้มหน่อยสิส่งเสียงโอ้โหยิ้มยิ้มโอ้โห โอ้โห อะไรไหนเนี่ย ขอเสียงหน่อย โอ้โห ขอเสียงหน่อย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเรามัดรอแก้บวชอยู่ครับ เสียงหน่อยครับเสียงหน่อย อีกทีอีกทีเอาดังๆเอาดังๆกรี๊ดหน่อยกรี๊ด เอาเร็วเร็วเร็วกรี๊ดให้พี่ส้มหน่อยเร็ว เร็ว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  อ่ะอ่ะ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเอาดิ เงียบ ไอ้ อันนั้นนั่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 น อันนั้นนั่นนั่นนั่นขอเสียงหน่อย ดังๆดิลูกดังๆ เร็วๆ โอ้เหนื่อย ยาวนี่ แล้วมัดวันนี้ครบกี่เดือนแล้ว5 เดือนแล้ว ชุดเลยไหม5 เดือนแล้วอ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ออกออก ออกแล้ว เร็วเร็วอันนี้น้องละมัดครบ5 เดือนเต็มเต็ม อร่อยไหม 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 อร่อยไหมลูก จับดีๆจับดีๆ จับดีๆเออ เอ้ยใส่สะบัดทำไมล่ะ จับดีๆลูกจับสองมือสองมือเออ เอาเข้าปากดีๆ จับจับจับ จับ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  เอาเข้าปากดีๆลูก จับดีๆเนี่ยจับดีๆเร็วๆ จับดีๆโอ้โห เหนือฮะ ดึกแล้วเนี่ยยังไม่นอนอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ดึกแล้วนะเนี่ยดึกยัง ดึกแล้วเนี่ย เที่ยงคืนแล้วอ่ะ ฮะ เที่ยงคืนแล้วเด็กคนนี้ยัง เอาไงเอาไง เอาไง ไฮเหรอไฮ ไฮทักทาย ยิ้มก่อนลูกเรามัดยิ้มก่อนยิ้มยิ้มให้พี่ส้มยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มดีๆสิยิ้มดีๆ ไหนไหนส่งเสียงให้ป้าส้มให้พี่ส้มหน่อยสิส่งเสียงโอ้โหยิ้มยิ้มโอ้โห โอ้โห ไหนไหนเนี่ย ขอเสียงหน่อย โอ้โห ขอเสียงหน่อย โอ้โหโอ้โห โอ้โหละมัดรอแก้บวชอยู่ครับ เสียงหน่อยครับเสียงหน่อย อือหืออ่ะอีกทีอีกทีอีกทีเอาดังๆ เอาดังๆกรี๊ดหน่อยกรี๊ด เอาเร็วเร็วเร็วกรี๊ดให้พี่ส้มหน่อยเร็ว เร็ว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  อ่ะอ่ะ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเอาดิ เงียบ ไอ้ อันนั้นนั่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 น อันนั้นนั่นนั่นนั่นขอเสียงหน่อย ดังๆดิลูกดังๆ เร็วๆ โอ้เหนื่อย เดี๋ยวนี่ นามัดวันนี้ครบกี่เดือนแล้ว5 เดือนแล้ว ชุดเลยไหม5 เดือนแล้วเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาออกออก ออกแล้ว เร็วเร็ว อันนี้น้องละมัดครบ5 เดือนเต็มเต็ม อร่อยไหม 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 อร่อยไหมลูก จับดีๆจับดีๆ จับดีๆเออ เอ้ยใส่สะบัดทำไมล่ะ จับดีๆลูกจับสองมือสองมือเออ เอาเข้าปากดีๆ จับจับจับ จับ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  เอาเข้าปากดีๆลูก จับดีๆเนี่ยจับดีๆเร็วๆ จับดีๆโอ้โห เหนือฮะ ดึกแล้วเนี่ยยังไม่นอนอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ดึกแล้วนะเนี่ยดึกยัง ดึกแล้วเนี่ย เที่ยงคืนแล้ว ฮะ เที่ยงคืนแล้วเด็กคนนี้ยังไม่หลับเลย ฮะ ทำไงอ่ะ สู้กล้องน่าดูเลยนะ ดูดิป้าส้มดิป้าส้ม ป้าส้มหลับยัง เอาไง ไฮเหรอไฮ ไฮทักทาย ยิ้มก่อนลูกมายิ้มก่อนยิ้มยิ้มให้พี่ส้มยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มดีๆสิยิ้มดีๆบอกมานอนแล้วนะครับ บอกสิแล้วมานอนแล้วนะครับพูดก่อนดิ พูดสิ พูดอะไรก็ได้มานอนแล้วนะครับพี่ส้มก่อนเร็ว บอกชุดที่พี่ส้มซื้อให้ ผมใส่ได้แต่เสื้อครับกางเกงมันยังใหญ่ มาใส่เสื้อที่พี่ส้มซื้อให้มา จากอเมริกาได้แล้วแต่กางเกงยังไม่ได้เนาะ ใช่ครับใช่ไหมครับ โอ้ใส่เสื้อแล้วหล่อเลย อ๋อ วันนี้เรามาต้องไปหาหมอ 22 เมษา 2564 ไปฉีดยา สวัสดีครับ ยาวนี่ รามัดวันนี้ครบกี่เดือนแล้ว5 เดือนแล้ว5 เดือนแล้วไหนโชว์พี่ส้มนี่ อ่ะใส่ปากโชว์ พี่ส้มหน่อยเร็ว เร็ว เนี่ยอ่ะโอเคเริ่ม1 2 3โอ้โหเก่งจังเลย เก่งที่สุดเลยไหม โอ้โหพอละพอละพอละ ออก แล้ว เร็วเร็ว นี่น้องมัดครบ5 เดือนเต็มเต็ม ออกจีลูกมาเก่งจังเลยโอ้โห อ๋อโหเป็นไงล่ะครับ